แหม พ่อคุณเห็นสาวๆยืนต่อคิวกันเป็นแถวเลยนะ
ครับ
ไม่รู้ว่าเขามาติดใจความหล่อหรือติดใจอะไร
มันก็มีหลายอย่างนะครับผมเพราะว่า
นี่เป็นไงล่ะ
ไม่มีปฏิเสธ
ไม่รู้แต่ว่าเวลาเขาเข้ามาใกล้เนี่ยเขาคือตอนแรกเขาเหมือนมายืนถ่ายรูปข้างๆใช่ไหมฮะแล้วทีนี้ก็เขาก็ขยับเข้ามาอีกขยับเข้ามาอีก
อืม
เราก็
จนถ่ายเสร็จแล้วนะแล้วแบบพี่ตุ้มตามขออีกรอบได้ไหมแต่อยากกอดได้ไหมคะอะไรเงี้ย
โอ้ นี่แต่จะบอกว่าผู้ชายอ่ะหล่ออย่างเดียวมันไม่ได้นะเอาจริงๆค่ะ
ถูกครับพี่ ครับ
จริง
กลิ่นกลายเป็นเรื่องสำคัญมากคุณเห็นด้วยไหมคะเรื่องนี้
ผมประสบปัญหาค่อนข้างบ่อยคือผมเป็นคนใช้ชีวิตแบบ outdoor เยอะออกกำลังกายหรือแม้แต่ท่องเที่ยวอะไรเงี้ยเราอยู่กลางแดดอยู่แบบ
อืม
อืม
แล้วประเทศเราอะประเทศไทยเป็นประเทศที่ร้อนชื้น
ร้อนทอดอืม
แล้วมันมักจะทำให้เกิดกลิ่นตัว
อืม
มันทำให้เราไม่มั่นใจครับพอหลังจากนั้นอะผมก็ไปเจอกับพี่มดดำนี่แหละ
เออ
นี่ผู้มีบุญคุณของผมพี่มดดำเป็นคนแนะนำให้ผมรู้จักกับน้ำหอมมาดามฟินแล้วลองฉีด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 แล้วก็เฮ้ยกลายเป็นว่าเราใช้ชีวิตปกติเหมือนเดิมแต่
เออ
มันไม่เปรี้ยวแล้วพี่มันไม่เปรี้ยวแล้วพี่
จริงๆแล้วความหอมแบบฉบับของตูมตามเนี่ยต้องกลิ่นไหน
ผมชอบ Fin in Black ครับมันเป็นกลิ่นที่เซ็กซี่ครับเพราะว่าผมอาจจะเป็นผู้ชายน่ารักครับผมก็เลยอยากเพิ่มความเซ็กซี่เข้ามา
คนนั้นใช้สีนี้
Fin in Black เนี่ยผมใช้ประจำแต่บางครั้ง
อันนี้หนูชอบกลิ่นนี้
ผมจะใช้ตัวนี้เป็น base
ค่ะ
เพราะมาดามฟินเนี่ยเจ๋งอย่างหนึ่งคือว่า
อันนี้ก่อน ตัวเดียวก็ได้
ผสมเนาะ
เราใช้ตัวเดียวก็ได้เป็นกลิ่นหนึ่งแล้วแล้วเมื่อมันโดนผิวเราโดนความเป็นตัวเราเนี่ย
อืม
มันจะแตกต่างแต่ละคนฉีดจะไม่เหมือนกันครับ
กลิ่นก็ได้
ผสมได้ทุกกลิ่นครับผม
ซึ่งอันนี้เขาเลือกกลิ่นมาผสมแบบน่ารักนะมี
ใช่
คือสีฟ้า
ความแบบ
เหมือนเราอาบน้ำใหม่ๆอะไรเงี้ยครับ
จริงเหรอจริงเหรอ
หนูชอบกลิ่นนี้
มันทำให้เรารู้สึก fresh อยู่ตลอดวันเลยครับ
นี่คือใส่ลงไปทับกับ
ผสมลงไป
กับกลิ่นเดิมเมื่อกี้นี้
ฟินินแบล็ก
มัน
มัน
มันสะอาดอะกลิ่น
มีความใสผสมเข้ามา
ใช่ใช่
สะอาด สีส้มกลิ่นเป็นไงคะ
ฟินาเล่
Finale อันนี้ผมผสม3กลิ่นเข้าไปแล้วนะฮะ
เออเปลี่ยนไปเลยอะ
เฮ้ย
แต่ถ้าจะให้ติดทนนานนะถ้ามีโลชั่นของเขาด้วยนะไอเนี่ยทาตลอดเลยหมวยเล็กอะ
อุ้ย
โลชั่นมันสามารถทาได้ทั้งวันเลย
การันตีโดยแบบรางวัลมากมายจริงๆนะ Madame fin เนี่ย
ล่าสุดนี้ครับผมรางวัล L Beauty Star Award 2020 แล้วก็หัวน้ำหอมเนี่ยต้องบอกว่าเป็นหัวน้ำหอมแท้จากฝรั่งเศสครับต้องบอกว่าน้ำหอมมาดามฟินเป็นน้ำหอมที่กลิ่นหอมทั้งวันครับผมและที่สำคัญมากๆนะครับเป็นน้ำหอมที่มันเหมาะกับอากาศของเมืองไทยหรือว่าอากาศร้อนบ้านเราครับ
อืม อืม ปกติเขามาเนี่ยเปย์
คุณตายเขาสายเปย์นะจ๊ะลูก
เขาเปย์ทุก
โอ้โหพี่
ยังไงลูก
วัน
ซื้อน้ำหอมมาดามฟินสีดำและสีฟ้านะครับ2ขวดนะครับราคาปกติอยู่ที่เกือบ 3,000 บาทแล้วนะครับแต่วันนี้เราให้ราคาเดียวเป๊ะๆเลยครับ
ค่ะ
1,990 บาทเท่านั้นแต่ถ้าโทรเข้ามาในรายการตอนนี้นะครับแถมฟรีน้ำหอม summer สีส้ม
อ๋อนี่อ๋อ
ที่พี่เหมียวชอบนะครับอีก1ขวดนะครับแล้วก็โลชั่นดอกไม้ได้อีก3หลอดครับผม
นี่ แล้วอะไรอีก ที่เห็นอยู่นี่เลย
เฮ้ย
ถูกต้องครับ
โอ
ให้เย้อะมาก
ซื้อ2แถม4 6ชิ้นนะครับผมทั้งหมดเนี่ยราคาเกือบ 7,000 ครับโดยปกติ
อืม
แต่ตอนนี้คุณซื้อราคา 1,990 บาทเท่านั้นติดต่อได้ที่ LINE @fin56 หรือโทร 021146466 ครับ
เยี่ยม
คือผมจะบอกอย่างนี้ครับว่าบางครั้งเนี่ยเราไปเจอน้ำหอมที่ราคาถูกกว่านี้หรือแบ่งขายเป็นซีซีอย่างเงี้ยครับผมมันอาจจะเป็นของปลอม
อืม ค่ะ
และมันไม่มีของจริงที่ไหนครับที่มาแบ่งขายแบบนี้ครับสำหรับมาดามฟิน
โอ
จริง
นะครับต้องเป็นขวดแบบนี้เท่านั้นและซื้อผ่านทางรายการจะชัวร์กว่าครับผมครับ
้ ขอบคุณตูมตามที่วันนี้ยกกระเช้านี้มาให้พี่
ครับผม
รับมอบอย่างเป็นทางการนิดนึงพี่ก็
รับมอบครับนี่มอบให้ครับ
ครับผมขอบคุณมาก
ย้ำเหลือเกิน
แล้ววันนี้นะครับต้องขอขอบคุณแม่ติ๋วแล้วก็พี่เป้ด้วยนะครับขอให้ขายดิบขายดีเป็นเทน้ำเทท่า
เย
เย
คนต่อคิว้เป็นร้อยเป็นพันเลยันะแม่นะ
ขอบคุณคร บ